สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำสัปดาห์กับ Exness วันนี้เป็นวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำ ราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการย่อลงไปทำ low อยู่ที่ประมาณ 3,200 ก่อนที่จะ rebound ขึ้นมาทำ peak อยู่ที่ระดับประมาณ 3,387 เมื่อเช้านี้ ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าราคากำลังอยู่ในขา rebound อยู่ในขณะนี้ โดยที่จุดที่ราคา rebound นั้นอยู่บริเวณเส้น EMA 20 แสดงว่าราคายังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น เพราะยังสามารถที่จะยืนเหนือเส้น EMA 20 ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบดูระยะเวลาในการพักฐานในช่วงที่ผ่านมา ราคาเพิ่งเริ่มพักฐานวันที่ประมาณ 22 เมษายน จนกระทั่งถึง 1 พฤษภาคม ซึ่งกินระยะเวลาประมาณ 8 วัน โดยเมื่อเทียบกับระยะเวลาในขาขึ้นช่วงที่ผ่านมานั้น อาจกล่าวได้ว่าระยะเวลาการลงมานี้ค่อนข้างสั้นมาก ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าราคายังไม่จบแนวโน้มขาลง และยังคงอยู่ในคลื่นการพักฐานอยู่ และการ rebound นี้เป็นเพียงคลื่นย่อยในคลื่นการปรับฐานรวมใหญ่ ซึ่งจะทำให้การ rebound ในครั้งนี้เป็นเพียงแค่การขึ้นมาของราคาชั่วคราวเท่านั้น ยังไม่น่าจะสามารถทำ new high เหนือระดับ 3,500 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดตลอดกาลเดิมได้ ต่อมาเมื่อไปดูในกราฟราย 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าการ rebound ของราคาที่ขึ้นมาในช่วงนี้นั้น ขึ้นมาหยุดอยู่ที่ระดับประมาณ 61.8% Fibonacci Retracement ของการวัดในช่วงการลงที่ผ่านมา ซึ่งจะตรงกับระดับ 3,385 ซึ่งเป็นบริเวณที่ราคากำลังเทรดอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าราคามีโอกาสที่จะกลับตัวลงจากบริเวณนี้ โดยอาจจะมีการเผื่อให้ราคามีการ slippage ประมาณ 20 เหรียญ โดยอาจจะมีการขึ้นไปแตะระดับประมาณ 3,400 ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่าราคาจะมีการขึ้นทำ higher high ก่อนที่จะกลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้ให้ระวังความผันผวนเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้ คือคืนของวันพุธที่ 7 จะมีอีเวนต์สำคัญคือ FOMC และมีแถลงการณ์ของเฟดหลังจากที่จะประกาศอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสที่ตลาดจะวิ่งด้วยความผันผวนที่มากได้ ราคาจึงอาจแกว่งได้แรงในช่วงนี้ ดังนั้นภายในอาทิตย์นี้จนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าราคาจึงมีโอกาสถูกทิ้งลงมาแรงๆอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามถ้าราคาสามารถที่จะยืนเหนือระดับ 3,400 ได้อย่างมั่นคง จนถึงอาทิตย์หน้าก็จะมีความเป็นไปได้ว่าราคาจะสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดตลอดกาลที่ระดับประมาณ 3,500 ได้ จนถึงอาจจะสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ต่อไป โดยสรุปมองว่าราคาทองคำกำลังอยู่ในคลื่นปรับฐานในขาขึ้นใหญ่ ราคามีโอกาสที่จะเหวี่ยงกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง โดยถ้าราคามีการเหวี่ยงลงมาจะมีโซนแนวรับแรกอยู่ที่ระดับประมาณ 3,300 ถึงประมาณ 3,320 ซึ่งเป็นโซน sideway ของราคาในช่วงก่อนหน้า และยังเป็นโซน sideway ของราคาในรอบนี้ที่ราคาขึ้นมาด้วย ถ้าราคาหลุดระดับ 3,300 ลงไป ก็มีโอกาสร่วงลงไปทดสอบระดับ 3,200 ซึ่งเป็นจุดแกว่งต่ำล่าสุดของราคา และราคายังมีโอกาสที่จะทำ new low ได้ต่อไป และถึงแม้ว่าราคาทองคำได้จุดต่ำสุดที่บริเวณ 3,200 แล้ว แต่ราคาอาจจะยังไม่สามารถกลับตัวขึ้นไปทำ new high เหนือ 3,500 ได้ทันที อาจจะต้องแกว่ง sideway ออกข้างไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะพุ่งขึ้นต่อไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้ถึงแม้ว่าราคาได้จุดต่ำสุดแล้ว ก็ยังไม่น่าที่จะทำ new high ได้เลยทันทีเช่นกัน ต่อมามาดูราคา silver silver ก็เช่นกันที่ในช่วง 2 วันนี้ราคามีการ rebound ขึ้นมา แต่มองว่าการ rebound ขึ้นมานี้เป็นเพียงแค่การ rebound ชั่วคราว ในคลื่นปรับฐานใหญ่ ราคามีโอกาสเหวี่ยงกลับลงไปได้อีก โดยมีโซนแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ 30-31 เหรียญ ราคามีโอกาสที่จะเหวี่ยงกลับลงไปได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามถ้าราคาสามารถที่จะวิ่งขึ้นทะลุระดับประมาณ 34.5 ขึ้นไปได้ อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง Silver ว่าราคา Silver กลับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นใหญ่แล้ว ขอจบการวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามครับ
Money Machine ให้การเทรดง่ายกว่าเดิม มีเวลาใช้ชีวิต การลงทุนมีความเสี่ยง ผลงานในอดีตไม่สามารถการันตีอนาคตได้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ และติดตามทุกช่องทางไว้เลยนะคะ